แม่คำแพงมาฮอดอีสานใต้เมืองสุรินทร์เมืองปราสาทแห่งอารยธรรมขอม นี่คือปราสาทสิงขรภูมิ เมืองโบราณสถานสำคัญของจังหวัดสุรินทร์ปราสาทหม้องนี้สร้างขึ้นเมื่อราวแปดร้อยปีมาแล้ว อยู่ในยุคขอมตอนปลาย ประกอบด้วยปราสาทอิฐห้าหลัง บนฐานศิลาแลงเดียวกัน หลังกลางคือปราสาท ประธานล้อมด้วยพระปรางค์บริวารทั้งสี่ทิศ ปราสาทล้อมด้วยบ่อน้ำและต้นไม้เฮ็ดให้บรรยากาศเงียบสงบ ไฮไลท์สำคัญคือ ทับหลังหินทรายแกะสลักพระกฤษณะประลองกับคชสีห์ยังคงความงดงามสมบูรณ์ แสดงถึงฝีมือของช่างขอมโบราณและความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ ปราสาทสิงขรภูมิบ่แม่นเพียงโบราณสถานที่เก่าแก่ แต่เป็นศูนย์รวมกลางของศาสนาและวัฒนธรรมในอดีต และยังคงเป็นสัญลักษณ์สำคัญของคนอำเภอสิงขรภูมิที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และบรรยากาศสงบที่หาบ่ได้จากหม้องอื่นแน่นอน ถ้าพี่น้องมีหม้องใดงามๆอีก เม้นบอกแม่คำแพงแหน่เด้อ เดี๋ยวแม่คำแพงสิไปหาเบิ่งจ้า